หมูแล้วก็เป็นไส้กรอกหมูจ้ะ
อ๋อไส้อั่วหมู ไส้ไส้กรอกหมูจะออกเปรี้ยวๆนะครับ ขายเป็นชุดนะครับ เปรี้ยวไม่สวัสดีครับพงพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับ ได้เวลาแล้วครับพ่อค้าจะพาเลาะตลาดแล้วครับ พาดูว่าวันนี้มีอะไรมาลงขายใหม่ๆบ้างนะครับ เดินครับ วันนี้ก็พามาที่ท้ายตลาดนะครับ ซอยซอยเรานี่แหละครับ ท้ายตลาด วันนี้ก็มาท้ายตลาดมาดูร้านขนมจีนป้านะครับ หมดแล้วนะครับ โอ้โห เขียวหวานหมด เหลือแต่น้ำยาครับ หมดแล้วครับ ตะแคงหม้อแล้ว
อีกหน่อยเดียว
เหลืออีกหน่อยเดียวนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะไหมครับ วันนี้ป้า
นี่ขายดีเนี่ยตักไม่ทันเลย
โอ้วันนี้ขายดีตักไม่ทันเลยนะครับ วันนี้ขนมจีน ดูดิครับ ผักก็จะหมดแล้วครับ นี่ครับ อร่อยอร่อยมากครับ ของป้าอร่อยจริงครับ สูตรโบราณนะครับ มาข้างหลังได้เลย
หลังมานะคะ
ครับ มาได้เลยนะครับ ขายตลาดเรา ก็มานี่ก็เป็น ซันทาโกยากินะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ของวันนี้มีทุกหน้าเลยนะครับ เหลือทุกหน้าเลย ขายดีนะครับ ร้านนี้มาตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ เหลืองน่าทานมากนะครับ มีหน้าแบบเยอะมากครับ น่ากินมาก ลูกละห้าบาทนะครับ นี่ครับ ที่เขาทำขึ้นใหม่ๆนะครับ น่ากินมาก ก็ น่ากินครับ อร่อย อร่อยครับ เห็นไหมครับ ลูกค้าก็เยอะ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะครับ เห็นไหมลูกค้า เห็นไหมทั้งเซเว่นทั้งแม่ค้าด้วยกัน แล้วก็ไปข้างหลังก็มีขายจรครับ เป็นขาย แล้วก็เป็นคอหมูย่างครับ ไส้ย่าง ตอนนี้ลมกำลังเย็นครับ ฝนกำลังจะตกหรือเปล่า แล้วก็มานี่มา เพิ่งมาลงวันแรกนะครับ ไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสานเป็นแบบทอดนะครับ เพิ่งมาลงขายวันแรกนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับมีไส้กรอกอะไรบ้าง
อันนี้เป็นไส้อั่วหมูแล้วก็เป็นไส้กรอกหมูจ้ะ
อ๋อไส้อั่วหมู
จะออกเปรี้ยว
ไส้ไส้กรอกหมูจะออกเปรี้ยวๆนะครับ
ๆค่ะ
ขายเป็นชุดนะครับ เปรี้ยวไม่เปรี้ยวชุดเล็กสี่สิบชุดใหญ่หกสิบนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยมีผัก พริกนะครับพริกสด แล้วก็ ขิงดองนะครับแล้วก็กระหล่ำกระหล่ำนี่ยกให้บนหมดหัวเลยไหม <laughs> มาขายวันแรกนะครับวันนี้ อยู่มาขายประจำหรือเปล่าครับประจำไหมหรือว่า จะมาลงประจำหรือว่าเป็นแบบ กำลังคิดอยู่อ๋อลองก่อนลองก่อนลองดูก่อนนะครับ ลองลองต้องลองก่อนโอ้วันอันนี้ก็มีครับ เป็น
นี่เป็นปลาไข่แล้วก็เกี๊ยวหมูเด้งแล้วก็เกี๊ยว
อ๋อปลาไข่ แล้วก็เกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมูเด้งอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไข่
อันนี้เป็นเกี๊ยวไข่นกกระทาจ้ะ
ไข่นกกระทา นี่ครับหลังตลาดเรามาได้นะครับเขามาทดลองก่อนน่าจะขายดีอยู่อยู่ข้างหลัง แล้วมาอุดหนุนได้นะครับตลาดนัดครบวงจรแล้วครับ เดี๋ยวก็จะพาไป ร้าน ต่อไปครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าตลาดแล้วนะครับ มาดูร้านพี่พี่เอ เวฟแอนหวานยำมั่วนะครับ อันนี้ก็น่าจะหมดแล้ว อยู่ที่ซอยที่สองนะครับอันนี้หน้าตลาดเลยครับ หัวหน้าซอยครับ พี่เอเป็นไงบ้างวันนี้โอ้จะหมดแล้ววันนี้มีไหลบัวด้วย ได้อยู่นะครับเห็นไหมครับยำ เกือบจะไม่รอดนะ <laughs> นี่ครับยำสั่งได้ทุกอย่างนะครับรวมกันได้หมดมีหลายยำ มีหลายยำหลายยำ นี่ครับ เลือกได้ตาม มีน้ำยำนะครับขวดเล็กสี่สิบนะครับจำหน่ายขวดใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบครับสั่งพี่เขาได้นะครับ สั่งผ่านพ่อค้าก็ได้นะครับ สั่งผ่านพ่อค้าได้เลยอร่อยครับน้ำยำพี่เขาไป ไว้สังสรรค์ที่บ้านได้ไปยำกินที่บ้าน อ๋อน้ำยำประมาณโลนึงเลยครับ โอ้โหน้ำยำประมาณโลนึงนะ ก็คือขวดเล็กใช่ไหมพี่ยำ อ๋อขวดใหญ่ประมาณนี้นะครับยำได้โลนึง อ๋อยำได้นานแต่ขวดเล็กยำได้โลนึงอ๋อน้ำหนักน้ำหนักนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสั่งได้เลยครับ นะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะพาเดินแบบว่า ถ่ายไปทีละร้านทีละร้านนะครับไม่เดินแบบ ไอ้นี่นะครับ <laughs> วันนี้ เดี๋ยวพามาดู มาดูร้านดอกไม้ดีกว่าครับ ร้านดอกไม้พี่ ชานะครับ ดอกไม้ สำหรับไหว้นะครับซอยที่สี่ครับหน้าตลาด ติดกับศาลนะครับ เป็นไงครับ โอ้โหพ่อค้าแบบว่า พ่อค้าบอกขายดียกมือบ๊ายบายเลยครับ ยกมือบ๊ายบายเลย ดอกไม้สด
ที่เป็นพวงลา ที่มัน หมดแล้วใช่ไหมคะ
เลือกได้หมดเลยนะครับ
ได้ได้ค่ะได้
เห็นไหมครับ
เอาสองพวงค่ะพี่
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ อุ้ยแต่วันนี้กล้วยไม้สวยมากเลยโทษนะครับกล้วยไม้สวยมากเลยสีม่วงเลย กล้วยไม้สวย เห็นไหมสีเหลืองโอ้สวยมากเลยครับ นี่ครับ กล้วยไม้ยี่สิบห้า ดาวเรืองเหรอพี่ ดาวเรืองสิบห้าดอกบัวสิบห้านะครับ มีเบญจมาศก็มี มีหลายสีครับมาเลือกได้เลยครับ พวงมาลัย ลุงยอดนะครับหน้าตลาดครับเดินเข้ามาเลย แล้วก็มาไก่ ลุงตึงนะครับ เจ้าเก่าคลองสองวันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ลุงเขาย่างเตาถ่านหอมมากครับ หมดแล้วครับ เหลือแค่นี้แล้วครับ ครับ
ทำไมลูก
อ๋อพอดีถ่ายคลิปค่ะ ก็มาร้านพี่ เก๋นะครับร้านพี่เก๋ ผักสด โอ้ยยังไม่ได้สั่งแตงเลย ผักสดผักสด อ่าพ่อค้า อย่าทะเลาะกันนะพ่อค้าห้ามทะเลาะกันนะ <laughs> ครับเดี๋ยวนี้จะมาซื้อ แตงอยู่นะครับ ซอยนี้ซอยน่ารักนะครับเรียกว่าซอยน่ารัก เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากซอยนี้ สวัสดีครับ อันนี้ก็ เอฟ ซี นะครับ วันนี้โอ้หน้าแดงเลยเป็นไรครับ แดดร้อนเหรอแดดร้อนนะ แต่เย็นแล้วนะไม่น่าน่า <laughs> ไม่น่าแดงนะ อ๋อเมื่อเช้า <laughs> เออขี่สิงมาเมื่อเช้า นี่ร้านพี่ซัน พี่ซันเนื้อสดเจ้านี้ ขายดีมาก ติดต่อได้เลยครับสั่งล่วงหน้าได้อันนี้เนื้อแดดเดียว ไปทอดได้เลยนะครับไปทอดได้เลย เพราะว่าแห้งแล้ว เลยพ่อค้า พ่อค้า ในเนื้อ จะทำลาบ ซอยจุน้ำตกอะไรได้หมดนะครับลาบเนื้อลาบเลือด ต้มข้างในว่าวันนี้พี่ซันขายดีนะครับหมดแล้ว โอ้ยอันนี้มีไอ้นี่ด้วยครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ลกเหรอครับ เห็นไหมครับ เครื่องในต้มเครื่องใน มีหมดนะครับ แวะมาได้เลยนะครับซอยที่สี่ครับร้านพี่ซันเนื้อสดตลาดนัดครบวงจรครับ เดี๋ยวก็ จะพา ดูอีกสักหนึ่งร้านนะครับ พาไปดูร้านผลไม้ดีกว่านะครับผลไม้ นิกนะครับ อันนี้ซอยที่สามครับ อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะครับมีน้ำอะไรบ้าง
อันนั้นกระเจี๊ยบค่ะ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเก๊กฮวยแล้วก็มะตูม
เก๊กฮวย มะตูมนะครับ
เพราะว่าใบเตยกับน้ำผึ้งมะนาวหมดแล้ว
อ๋อใบเตยกับน้ำผึ้งมะนาวหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ มีหลายน้ำ อันนี้เป็นแอปเปิล กาล่านิวซีแลนด์นะครับหวานกรอบลูกละสิบบาทนะครับเป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิล อันนี้ลูกไหน ลูกละสิบสามบาท ลูกไหนนะครับ ลูกละสิบสามบาท อ๋อมีอันนี้มาเพิ่มเลยครับมี มัน หวานกรอบนะครับ หวานกรอบ มาได้เลย
ถ่ายตอนป้าวางเยอะๆ
<laughs> ป้าบอกว่ามาให้มาถ่ายตอนป้าวางเยอะๆตอนหมดมาถ่าย
เออตอนป้าวางเยอะๆอ่ะนาน
<laughs> เออ จะเป็นอย่างนี้ตลอดครับเพราะว่าช่วงช่วงเที่ยงบ่ายๆก็ทอดลูกชิ้น <laughs> ก็เลยมาถ่ายช่วงเย็นๆนะครับ ครับ มังคุดมังคุดอร่อยนะครับ มีหลายอย่างนะครับอันนี้จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้ว ช่วงจะหมดก็มาถ่าย <laughs> สายน้ำผึ้งภูเรือนะครับ ร้าน แม่ก็อยู่ที่ ซอยที่สามนะครับติดกับร้านน้ำพี่เก๋นะครับ เลือกได้นะครับสดๆใหม่ๆทุกวันครับตลาดนัดครบวงจรรังสิตนครนายก ห้าสิบหกนะครับปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับ ขอบคุณนะ
โฆษณาให้ป้าด้วย
ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ